สวัสดีค่ะเด็กๆและผู้ปกครองทุกคนนะคะ วันนี้เจอกันวันที่สามในเกมการศึกษานะคะ เกมการศึกษาวันนี้เขาให้นักเรียนเรียงลำดับน้ำจากปริมาณมากไปหาน้อยนะคะครูก็จะมีใบนะคะ แบบนี้ไปให้นะคะ แต่ให้เด็กๆตัดเองนะ อันนี้ครูตัดมาแล้วนะคะ พอเมื่อตัดเสร็จแล้วนะคะ เด็กๆก็เอามาตั้งได้เลยค่ะ ตั้งดูนะ ทั้งหมดมันมีห้าแผ่นนะคะ เด็กๆ อ่า แล้วเด็กๆก็เรียงนะคะ ทีนี้เรียงจากมากไปหาน้อย เอาเด็กๆดูปริมาณน้ำนะคะ เรามาเทียบกันดู อันไหนมากที่สุดเอ่ย อ่า ครูเจอแล้วค่ะ อันนี้มากที่สุด ครูก็เอามาตั้งนะคะ ต่อไปค่ะ ไหนนะ อันไหนมากอีกคะ เจอแล้วค่ะ ต่อไปค่ะ อันไหนนะ อันนี้ค่ะ เจอแล้ว อันไหนอีกคะ อันนี้นะคะ ต่อไปค่ะ น้อยที่สุดเลย อ่า เมื่อเราได้แล้วเราทำยังไงคะ ทากาวเลยค่ะเด็กๆ ทากาวเลยนะคะเด็กๆ อ่า ก็มาแปะติดเลยนะคะ ไปค่ะเสร็จแล้วนะคะ อย่าลืมนะคะ เราต้องทำยังไงคะ เขียนชื่อ ชั้นเลขที่ประเมินตนเอง ผู้ปกครองประเมิน แล้วถ่ายรูปส่งมาในไลน์กลุ่มด้วยนะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ